ได้ฝนชะอมแตกยอด ชะอมบ้านแม่ บวบยังหลงเหลืออยู่ จากที่แล้งฝนไม่ตกมานาน ลูกนี้แก่แล้ว เก็บไว้ทำพันธุ์ ปริมาณน้ำที่ฝนตกให้วันนี้ ให้ดูจัง ตกมานิดเดียวเอง กล้วย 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 พอได้พัดเลยบวบ พอได้เก็บ ข้าวโพดแม่ ข้าวโพด ข้าวโพด เกือบตายเพราะไม่มีน้ำรด ดีฝนตกมาให้แป๊บหนึ่ง อันนี้ข้าวโพดแล้วนี่